งานบำเหน็จความดีความชอบนะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นไปโดยโปร่งใสเป็นธรรมและก็ตรวจสอบได้นะครับ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเก้า วงเล็บ สี่ และ เจ็ดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดประกอบกับข้อ เจ็ด ของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ สั่งณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กกส จึงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้นะครับ หนึ่ง คือหลักเกณฑ์และวิธีการนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สอง ให้ผู้บังคับบัญชาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยยึดหลักการปฏิบัติตนที่เหมาะสมและปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลนะครับ และ สาม การประเมินผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานโดยการนำผลการประเมินไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในเรื่องต่างๆดังนี้นะครับ หนึ่ง การเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา เจ็ดสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และค่าตอบแทนอื่นๆนะครับ สอง การคงวิทยาฐานะและการลดระยะเวลาสำหรับผู้ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะ สาม การพัฒนาเสริมสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สี่ การให้รางวัลจูงใจ ห้า การให้ออกจากราชการ และ หก การบริหารงานบุคคลเรื่องอื่นๆนะครับ โดยให้หน่วยงานที่จะนำผลการประเมินไปใช้กำหนดรายละเอียดให้สอดคล้องกับกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการว่าด้วยการนั้นนะครับ สี่ การประเมินผลการปฏิบัติงานให้ดำเนินการปีละสองครั้งตามปีงบประมาณดังนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไป ครั้งที่สอง ประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนของปีเดียวกันนะครับ ห้า องค์ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานมี สาม องค์ประกอบ คะแนนรวม หนึ่งร้อย คะแนนดังนี้นะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยองค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง แปดสิบ คะแนน องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา สิบ คะแนน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ คะแนนนะครับ ตำแหน่งครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาและศึกษานิเทศองค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง แปดสิบ คะแนน โดยแบ่งเป็น สอง ตอนดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หกสิบ คะแนน ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ยี่สิบ คะแนน องค์ประกอบที่สองนะครับ การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา สิบ คะแนน และองค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สิบ คะแนนนะครับ ส่วนระดับผลการประเมินมี ห้า ระดับดังนี้นะครับ ดีเด่นร้อยละเก้าสิบขึ้นไป ดีมากร้อยละแปดสิบถึง แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดีร้อยละเจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า พอใช้ร้อยละหกสิบถึง หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า และปรับปรุงร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ลงมานะครับ หก แบบประเมินผลการปฏิบัติงานให้ใช้ตามแบบที่กคศกำหนดนะครับ เจ็ด ให้มีการกำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้รับการประเมินนะครับ โดยองค์ประกอบที่หนึ่ง เป็นการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วยในแต่ละรอบการประเมินให้กำหนดข้อตกลงเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ตำแหน่งครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาและศึกษานิเทศ ให้กำหนดข้อตกลงปีงบประมาณละหนึ่งครั้ง โดยให้ใช้ข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานนะครับ ทั้งนี้ให้กำหนดขอบเขตผลการปฏิบัติงานที่คาดหวังเพื่อใช้สำหรับการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่งให้สอดคล้องกับข้อตกลงในการพัฒนางานด้วยนะครับ กรณีที่ผู้รับการประเมินโอน เลื่อนตำแหน่ง ย้าย เปลี่ยนตำแหน่ง สับเปลี่ยนหน้าที่ไปช่วยราชการหรือได้รับมอบหมาย หรือได้รับอนุญาตให้ไปปฏิบัติงานนอกเหนือหน้าที่ หรืองานพิเศษอื่นใด หรือลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ ระหว่างปีงบประมาณ ให้ผู้รับการประเมินจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผู้บังคับบัญชาคนใหม่ และให้นำผลการปฏิบัติราชการ และผลการปฏิบัติงานของผู้รับการประเมินทุกตำแหน่งและทุกแห่งมาประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนนะครับ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา และองค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เป็นดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชานะครับ แปด การประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในแต่ละรอบการประเมินให้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ผู้บังคับบัญชาชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้รับการประเมินเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการนี้ก่อนเริ่มรอบการประเมินหรือในช่วงเริ่มรอบการประเมินนะครับ สอง ผู้บังคับบัญชาชี้แจงแนวทางการดำเนินการประเมินตามข้อตกลงและกำหนดปฏิทินการประเมินให้ทราบโดยทั่วกัน สาม ในระหว่างรอบการประเมินให้ผู้บังคับบัญชาให้คำปรึกษาแนะนำผู้รับการประเมินเพื่อปรับปรุงพัฒนาเสริมสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานให้ผลการปฏิบัติงานประสบผลสำเร็จตามข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้ก่อนเริ่มรอบการประเมินหรือในช่วงเริ่มรอบการประเมินนะครับ สี่ ผู้รับการประเมินประเมินตนเองตามแบบที่กคศกำหนดโดยประเมินจากเอกสารหลักฐานที่มีอยู่จริงแล้วเสนอต่อผู้บังคับบัญชาพิจารณาและข้อห้านะครับผู้บังคับบัญชาประเมินผลการปฏิบัติงานและบันทึกผลการประเมินไว้ด้วยดังนี้นะครับองค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตำแหน่งครูผู้ช่วยในแต่ละรอบการประเมินให้ผู้บังคับบัญชาประเมินผลการปฏิบัติงานตามรายการประเมินตามสภาพการปฏิบัติงานจริงของผู้รับการประเมินตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ตำแหน่งครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและศึกษานิเทศการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่งให้ผู้บังคับบัญชาประเมินผลการปฏิบัติงานตามรายการประเมินตามสภาพการปฏิบัติงานจริงของผู้รับการประเมินตามขอบเขตของผลการปฏิบัติงานที่คาดหวังที่กำหนดไว้นะครับการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่สองให้ผู้บังคับบัญชานำผลการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาใช้ประกอบการพิจารณาประเมินผลการปฏิบัติงานในองค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานได้องค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาและองค์ประกอบที่สามการประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในแต่ละรอบการประเมินให้ผู้บังคับบัญชาประเมินตามรายการประเมินและพฤติกรรมการปฏิบัติตนตามสภาพจริงของผู้รับการประเมินนะครับ หก ผู้บังคับบัญชาแจ้งผลการประเมินพร้อมความเห็นให้ผู้รับการประเมินทราบและข้อเจ็ดผู้บังคับบัญชาประกาศรายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีผลการปฏิบัติงานอยู่ในระดับดีเด่นและดีมากในที่เปิดเผยให้ทราบโดยทั่วกันเป็นการยกย่องชมเชยและสร้างแรงจูงใจให้พัฒนาผลการปฏิบัติงานในรอบการประเมินต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เก้า ให้ส่วนราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหน่วยงานการศึกษาแล้วแต่กรณีนะครับดำเนินการให้มีระบบการจัดเก็บผลการประเมินเพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการในข้อสามนะครับสำหรับแบบประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีการจัดเก็บรักษาไว้อย่างน้อยสี่รอบการประเมินนะครับและข้อสิบกรณีที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้ก็ให้เสนอกคศพิจารณานะครับต่อมานะครับเรามาดูการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับข้าราชการที่จะเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต้องมีระยะเวลารับราชการติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีบริบูรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลาพระราชทานสำหรับผู้ที่รับราชการมาไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าปีบริบูรณ์นับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมของปีที่เสนอขอพระราชทานนะครับผู้ที่ขอจะต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยไม่เคยมีวันลาบ่อยครั้ง มาสายเนืองๆวันลาเกิน หรือผลการประเมินต่ำนะครับ ชั้นตราเครื่องราชอิสริยาภรณ์การเสนอเครื่องราชอิสริยาภรณ์จะเริ่มจากมงกุฎไทยและตามด้วยช้างเผือกนะครับ สลับกันจากชั้นล่างสุดตามลำดับนะฮะ ชั้นที่เจ็ดเหรียญเงินมงกุฎไทย เหรียญเงินช้างเผือก ชั้นที่หกเหรียญทองมงกุฎไทย เหรียญทองช้างเผือก ชั้นที่ห้าเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่สี่จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่สามตริตาภรณ์มงกุฎไทย ตริตาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่สองทวิตริยาภรณ์มงกุฎไทย ทวิตริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่หนึ่งปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ปฐมาภรณ์ช้างเผือก และชั้นสูงสุดนะครับ มหาวชิระมงกุฎและมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกนะครับสำหรับเกณฑ์การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีดังนี้นะครับ ชั้นตรา ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย เกณฑ์การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตม เป็นข้าราชการอันดับคศหนึ่งหรือครูผู้ช่วย และมีอายุราชการครบ ห้า ปีบริบูรณ์ตช เป็นข้าราชการอันดับคศสองรับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท แต่ไม่ถึงขั้น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับทม เป็นข้าราชการระดับชำนาญการ หรือข้าราชการครูอันดับคศสองรับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้น สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับทชหนึ่งก็คือจะต้องเป็นข้าราชการระดับชำนาญการ หรือข้าราชการครูอันดับคศสองรับเงินเดือน สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มาแล้วครบ ห้า ปีบริบูรณ์ หรือ สอง เป็นข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษ หรือข้าราชการครูระดับคศสามนะครับ ต่อมานะครับ ชั้นสายสะพายนะฮะปม ข้าราชการระดับแปดก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ได้รับเงินเดือนเต็มขั้นสูงของระดับแปดคศสามอันดับชำนาญการพิเศษขั้น ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สอง ได้ทชมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีบริบูรณ์ และ สาม ขอในปีที่เกษียณอายุราชการนะครับข้าราชการระดับเก้า หนึ่ง ได้ทชมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีบริบูรณ์ สอง ได้ทชมาแล้วในปีที่เกษียณอายุราชการให้ขอปมได้ กรณีนี้ให้ขอปีติดกันได้นะครับปชหนึ่ง เป็นข้าราชการระดับเก้าหรือระดับสิบหรือระดับสิบเอ็ดได้ปมมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปีบริบูรณ์ และ สอง เป็นข้าราชการระดับเก้าหรือระดับสิบหรือระดับสิบเอ็ดได้ปมมาแล้วในปีที่เกษียณอายุราชการให้ขอปชได้นะครับ กรณีนี้ก็ให้ขอปีติดกันได้นะครับ การขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาหรือรจพนะครับ มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผู้มีสิทธิ์ขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับราชการมาด้วยดีครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ อันนี้จะนับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมของปีที่เสนอขอพระราชทานนะครับ ส สอง การนับเวลาครบ ยี่สิบห้า ปี ให้นับเฉพาะเวลาที่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเท่านั้น และให้นับเวลาราชการตั้งแต่วันอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ เวลาราชการขณะที่เป็นครูประชาบาล ตามระเบียบครูประชาบาลจะเอามานับรวมด้วยไม่ได้นะครับ สาม สำหรับผู้ที่เคยออกจากราชการไปแล้ว และได้กลับเข้ามารับราชการใหม่ ให้นับเวลาโดยคำนวณเวลารับราชการครั้งแรก และครั้งหลังมารวมกันได้ และในการนับเวลาต้องให้ครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมของปีที่จะขอพระราชทานนะครับ สี่ ผู้ที่จะขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา จะขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามสิทธิ์ในปีเดียวพร้อมกันได้นะครับ และ ห้า ผู้ถูกลงโทษทางวินัย หรือผู้เคยถูกลงโทษทางวินัย จะไม่มีสิทธิ์ขอเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับ